ครับวันนี้มาต้มเนื้อครับนี่ครับ เนื้อ ต้มเนื้อครับ น้ำล้างเดือดครับผม ใส่เลยครับ ใส่เลยครับ นะครับใส่แล้วครับผม ต้มเนื้อครับต้มเนื้อมื้อนี้ แซ่บๆครับ เนี่ยอย่างวะ เนี่ยวัว
ปากหนามงัว
ปากน้ำงัวดิ ครับผมลงไปแล้วครับ
อย่าไปคนมันเด้อหาฝามาปิด
ปลาเนี่ยอยู่เสียวะ ไป มาตัวนี้ไหม ครับผม แซ่บๆเหมือนกันครับพี่น้อง มื้อนี้ นะครับ หัวก็ใส่ครับ เดี๋ยวเอาฝาปิดก่อนครับ จ้ะ เอาฝากันพี่น้องเอาฝามาปิดก่อน ได้ฝานะครับได้ฝาหมอนะครับ ไป นะครับ นี่ครับผม ต้มเนื้อแซ่บๆครับพี่น้องเราปิดฝากันเรามาดูกัน นะครับ นะจูไฟกัน ไฟ ไฟจูจะเข้ากันโอ้ย ครับผม นะครับ ใคร ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับผม นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ มาอีกเที่ยหนึ่ง จะได้กินเมื่อมุเจ้าว่านี่ครับผม นะครับผม ต้มเนื้อครับ ขอตัวขอไปตีผู้เดียวกินเนื้อเด้อ